เนี่ยมาแล้ว เอ่อรบกวนเข้าไปดูใน YouTube ผมหน่อยได้ไหม คุณมี YouTube ผมปะ
ฮะมี
เข้าไปดูให้หน่อย ดูเสียงอะไรเงี้ยโอเคไหม นี่สตรีมมิ่งผ่าน YouTube นะเนี่ย เนื่องจาก YouTube นะครับมี สามารถไลฟ์สดได้ชัดเจนกว่าก็เลยต้องลอง YouTube ก่อน
YouTube ดูกันนะ เอ๊ะวันนั้นกด Subscribe อันนี้หรือว่าอันนู้นเดี๋ยวขอดูก่อน
ตอนนี้เป็นสาธารณะ สามารถ
เล่นพระเริ่มจากศูนย์เหรอ
yeah สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะอ่าคอมเมนต์
สตรีมไลฟ์สด
มีไหม ขึ้นไหมครับ
ก็ขึ้นปกติ
จำนวนผู้ชมพร้อมกันหนึ่งคน เห็นไหมคุณ
ไม่เห็นเป็นศูนย์เหมือนเดิม
อะไรเป็นศูนย์ คุณเห็นผมไลฟ์สดไหมล่ะ
อ๋อนี่ไงแชทสดหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่คุณคุณเห็นผม เห็นเห็นผมตอนไลฟ์ไหม
เห็นเห็นตอนไลฟ์นี่ไงก็ขยับอยู่เนี่ยดู
อ่าโอเค อ่าเสียงเป็นไงมั่ง ฟังเสียงดูหน่อยหนึ่ง ดังเกินไปหรือว่า อะไรก็ว่ากันลองคอมเมนต์มาด้วยนะ ว่ามันโอเคไหม โทรหาใครกัน
อ้าวเขาให้ลงชื่อเข้าใช้มันมีบัญชี ฮิโรมิอ่ะ
อ๋อคุณไม่ได้ล็อกอินไง คุณเป็นผู้แอบดูไง แล้วเสียงไม่ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินชัดเจนเลย
จริงเหรอ ได้ยินตรงไหนวะเนี่ย
เนี่ยได้ยินตรงนี้
อ๋อโอเค อันนี้เร่งเร่งที่โทรศัพท์ประมาณเลขอะไร
เกือบสุดอะประมาณ
เกือบสุดเลยเหรอ
เอ่อไม่สุดไม่ใช่สาม
อืม
สามในสี่
อ่าโอเคก็ก็เกือบสุดแล้วเนาะเกินครึ่ง
เกิน
ใช่ป่ะ
ใช่
โหนี่ก็เกือบสุดแล้วนะเนี่ย
ได้ยินเสียงเราด้วยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวจะส่องพระให้ดูนะ ขอเก็บไว้เลยก่อน เดี๋ยวส่องพระให้ดูว่าชัดเจนไหมรบกวนดูให้นิดนึงอ่า อ่าอันนี้ ดูดูที่พระนะ แล้วก็ผมก็จะเอาโลโก้ให้มันเล็กลง อืม ชัดเจนไหมรูปพระไอ้เสียงอะไรเนี่ยตู้ตู้ตู้เนี่ย
เขาโทรศัพท์กันนะพอ
โอ้ ตอนนี้ตอนนี้พระที่เห็นเนี่ยที่เป็นเนื้อเงินเนี่ย จะใช้กล้องใหญ่ในการถ่ายกล้องข้างหลัง เห็นปะเอารูปผมขึ้นด้วยก็ได้ ปั๊บ อ่ะ
อืม
เห็นปะ
ค่ะ
เห็นน่าจะชัดอยู่เนาะ อ๋อไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่องพระให้ดูว่ากล้องเนี้ยจากมือถือเนี่ย
เช็ดยัง
ลองดู เช่นอะไร
เช็ดกล้อง เช็ดมือถือไง
ปั๊บ ให้ดู ไง มีพระมาให้ดูนะครับ อันนี้ นี่ อันนี้ไม่ส่องนะเดี๋ยวลองส่องดูชึบ
โอ้ สงสัยไม่ได้สอน
เห็นเส้นเกศาไหม ไง
เห็นเลยอ่ะเห็นชัดเลย
เห็นเกศาหลวงพ่อปะ
เห็น เป็น เส้นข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 นเต็มเลยอ่ะโอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เจ๋งอ่ะ
นี่ตรงปลายหูนี่เป็นดินน้ำมันใช้ถ่ายรูปไว้ มันติดมาไม่ได้ออก เหรียญนี้จริงๆถ้าดูจากนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะเก็บไว้ เก็บไว้ไร นี่ ของแท้ดูของแท้เส้นดูเส้น นี่ดูข้างแก้มนะเห็นปะ นี่เส้นข้างแก้มดู ของแท้ต้องดูนี่ต้องมีต้องมียึกยืยยึกยืยเต็มเลยเห็นปะ ตาคมผมยาว ก็ควรจะชัดนะ ส่วน ส่วนนี้คือเหรียญที่โจดจันกันมานาน เนี่ยถามว่าชัดไหม ดูเผินๆนี่เหมือนชัดนะ ดู แต่ แต่ไม่คมเท่า ดูเกษา
รักคุณวายอย่าตัวป่วนเออต้องไปหาดู
อ่า นี่ ก็คือตำหนิมีเหมือนกันเลย เป๊ะ แต่ความคมไม่เท่า อยากจะซูมอีกหน่อย ต้องซูมอีกหน่อยได้ไหม อ่ะ อ่า ดูหางหอหีบนะ นี่
ไหนเหรียญจริงกับเหรียญไม่เหรอ
แม่งสั่น ทำไมผมต้องสั่นด้วย
อืม
อ่า ดูนะ ความคมของนี่คำว่าหลวงพ่อนี่เด่นๆคือหอหีบ อ่ะ แล้วดูเหรียญนี้
อ๋อหีบเป็นไง
คนละเนื้อนะ แต่จริงๆ แต่จริงๆเนื้อเงินควรจะ อ่า ควรจะชัดเจนกว่าเพราะอะไร เพราะว่าเนื้อเงินมันนิ่ม แล้วคุณดูเหรียญนี้เห็นไหมครับ คำว่าหลวงพ่อ อ่า
อ๋อเมื่อกี้คอพานก็เพี้ยนแล้ว
อ่า
ตัวอักษรอะ
ดูความคมสันของเหรียญ คือเสียดายอะกล้องนี้มันแบบ ไม่เจ๋งพอ อ่า
กล้องอะไรกล้อง ไอโฟน อะเหรอ
เห็นไหมอ่า
ยังไม่ได้อีกเหรอ
นี่ดูนะ ดูคำว่าหลวงพ่อ
ก็เมื่อกี้เหมือนตัวตัวเขียนแบบไม่เรียบร้อยอ่ะนี่มันเขาก็เขียนเรียบร้อยดี
อวบอ้วนไม่มีสันครับ เนี่ยมันจริงๆเก๊มันต่างกันแค่นี้เอง ความคม ทำไมผมต้องสั่นวะ อ่า นะ เปรียบเทียบให้เห็นเลย สองเหรียญ ชึบ
เนี่ยดูหลวงไปดิความคมของเหรียญเขาก็ไม่ได้แล้ว
อืม เห็นไหม อ่า คือถ้าเผินๆนี่แบบใกล้นะ แล้วดู โอ้นี่น่าจะต้องส่อง นะเดี๋ยวส่องให้ดู เอาเอาเหรียญนี่ก่อนแล้วกัน คือตัวตัดเดียวกันนะครับ ตัวตัดเดียวกันนะระหว่าง ทุกเนื้อทองคำ ทองคำทองแดงเงินตัวตัดเดียวกันหมดเลย ดูจุดไหนนี่เลยนี่ มีร้อยเหรียญก็เหมือนกันร้อยเหรียญ ผมผ่านมือมายี่สิบกว่าเหรียญเกือบสามสิบเหมือนกันหมด อืม เหรียญเงินจริงๆก็ผ่านมือมาแล้วแต่แม่งยังโดนอีก แล้วดูเหรียญนี้ ให้ตายสิ ตอนแรกเข้าข้างตัวเองนะ มีหลายตัวตัดหรือเปล่าแต่พอมาดูแบบ ศึกษาดูแล้วมันวิวัฒนาการแม่งไม่ได้ ต่างกันชัดเจน ปีสองกว่ายังเก่ากว่าเลยเห็นไหม เหรียญปีสองเก้านะ เหรียญปี หนึ่งหกอ่ะไม่มี เหรียญเหรียญตัดอ่าเอา สามกว่า ไม่ได้แกะไว้
มีอะไรหรือเปล่า ยายเลี้ยงตั้มมาตั้งแต่เกิด ทำไมยายดูไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> โอเค เงียบๆส่องไปเรื่อยๆ เปิดเพลงได้ไหม บรรเลงสักนิดหนึ่ง นี่ถ้าเปิดเพลงมันจะเข้าไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ
คุณเอาของเราไปดูไหม
เอาอะไรไปดู
โทรศัพท์อ่ะ
เออไม่ต้อง ผมจะลองเปิดเพลงดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า การเล่นสามคืออะไรที่ขึ้น ทดสอบนะครับ ทดสอบดูว่า สตรีมมิ่งใน ใน YouTube นะครับ สตรีมมิ่งใน YouTube เป็นยังไง กลับมาชึบไง สวิตช์กล้องได้ด้วย ไม่ธรรมดา โอเค เดี๋ยว ลองชมผลงานตัวเองก่อน สิ้นสุดการสตรีม โอเค แค่นี้ก่อน